สวัสดีครับผม วันนี้ก็ที่มาเฮ็ดครับกับข้าวแนวอยู่แนวกินแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่หมูสับครับกับข้าวแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนะครับ ที่มักกินครับ กับข้าวฝีมือแม่ครับมื้อนี้ครับ นี่ก็น้ำกะทิก็ได้คั้นแล้วครับนี่ ที่แกงใส่กากหมูครับ
จืดหรือยัง
กากหมูกับหมูสับครับ เฮ็ดกินแบบง่ายๆตามชอบตามมักแบบวิถีอีสานแบบพื้นบ้านพื้นบ้าน
ขี้เหล็กก่อนจืดยัง
ตาม ปลาวิถีสัญจรครับ
มันสิว่าไหน
ขี้เหล็กเปื่อยพอดียังแม่
ว่านี่แหละมันจืดยังน่ะ
ไฟร้อนแรงบ่ล่ะ
บ่
นี่ใบอ่อนคั้นแล้วก็คือสิจืดพอดีแล้วมั้งนี่ยอดอ่อนๆอยู่แม่นนี่
อ่อนอยู่
เฮ็ดตามสูตรแบบบ้านๆที่เคยเฮ็ดเคยกินน่ะ
ว่าขมลิ้นก็
เฮ็ดแล้วก็แซ่บดีเด้ นี่จะได้เข้าสวนผักสวนครัว หาเก็บใบโหระพากันครับ นี่ผักกะแห้งกะเก็บกินเก็บ ใช้เกือบเบิดแล้วครับนี่ ช่วงหน้าแล้งนะครับ นี่หอมนี่ก็ปลูกใหม่ครับ ปลูกได้2 อาทิตย์นะครับนี่ นี่ก็ผักชีลาว ต้นโหระพาก็เหลืออยู่ต้นน้อยต้นเดียวนะครับ ต้นใหญ่ก็แก่แห้งตายไปแล้วครับ นี่ก็ยังเหลือลูกต้นปลูกข้างกันเอาไว้ครับนี่ เวลาเฮ็ดกินจะได้หาเก็บกินง่ายๆครับ เดี๋ยวจะหา เฮ็ดหนานเพิ่มนะครับ ปลูกผักเอาไว้อยู่ไว้กินครับ ผักชีลาวชีจีนผักกวางตุ้ง กะเพราโหระพา แนวอยู่แนวกินแบบพื้นบ้านนี่ครับ หอมดีมากครับผมนี่ ใส่แกงขี้เหล็กพื้นบ้านครับ เก็บไปแล้วล้างทำความสะอาดครับ ใส่หลายๆเลยครับนี่ แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้กินสดครับกินกับแกงขี้เหล็กครับ ใหญ่งามกลิ่นหอมมากครับนี่ กลิ่นหอมแบบ กินกับแกงเข้ากันดีครับแกงขี้เหล็กนี่ครับ นี่ก็ตั้งหม้อกะทิ กับเตาถ่านครับ แต่เฮ็ดกับข้าวกินนี่เฮ็ดกับเตาถ่านครับได้กลิ่นหอมดีครับ
นี่ ร้าน
แซ่บแบบพื้นบ้านพื้นบ้านนี่ดีครับ
ให้มันแห้ง
ก็กลิ่นหอมได้กลิ่นถ่านนี่ครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่
ให้มันแห้งก่อน
แซ่บอีหลีครับ
ขอใส่ที่ดังจักหน่อย
นี่ขี้เหล็กต้มเสร็จแล้วก็มาปั้นกันเอาน้ำขมออกเรียบร้อยครับ นี่โหระพาเก็บมาใหม่ครับนี่ ใส่ไว้นำกันครับ เอาไว้เฮ็ด เวลาอยู่เวลาปรุงเวลากินครับ
พริกใส่เนาะ
น้ำกะทิ
มันแห้ง
เริ่มแห้งแตกมันแล้วครับ ใส่พริกแกงครับ พริกแกงตำเองด้วยมือครับนี่ นี่เพิ่มความเผ็ด ที่ได้รสชาติจัดจ้านดีครับ ผัดให้เข้ากันก็น้ำหัวกะทิก่อนครับ
ปลา
ตามด้วยน้ำปลาครับ นี่เพิ่มความเค็มเข้ามาครับ สูตรแบบบ้านๆ ครับ เฮ็ดอยู่กินง่ายๆ แต่รสแซ่บรสนัวแบบบ้านๆ ครับ กินแล้วแซ่บอีหลีครับ ตอนนี้ให้พริกแตกมันเข้ากันก็น้ำกะทิได้กลิ่นหอมดีครับ ก็จะได้ใส่หมูใส่กากหมูลงไปครับ
ใส่หอมเลย
กลิ่นหอมดีมากครับ หอมแบบนัวๆ เลยครับ ต้องคนให้เนื้อหมูสุกพอดีก่อนครับ
คนให้มันแตก
แตกเป็นก้อนเนาะ เป็นก้อนมันจะได้แตกละเอียดเข้ากันดีครับ พริกก็หัวกะทิน้ำมัน ให้เนื้อหมูสุกพอดีก่อนครับ
หางกะทิใส่
ตามด้วยหางกะทิครับ นี่เพิ่มความมัน เพิ่มน้ำ ปริมาณน้ำลงไปครับ เวลากินจะได้ซดแซ่บๆ ครับ มีน้ำซดเข้าปากเวลากินข้าวนี่ เวลายามนี่ก็ยามใกล้ค่ำแล้วครับนี่ 5 โมงกว่าครับ ไก่กาก็มาหาแนวอยู่แนวกินครับ เวลาล้างจานครับ อันนี้ก็กากหมูเหลือครับนี่ มาเป็นอาหารไก่ครับ เสียงไก่เสียงนกกอดครับนี่ บรรเลงเพลงตามธรรมชาติครับ ตามเสียงนกครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ มีความสุขรื่นรมย์ดีครับผม นี่เติมน้ำปลาร้าลงไปครับ นี่ความแซ่บนัวขึ้นก็น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนี่ครับ อาหารของอีสานครับ ผงนัวหรือผงชูรสครับ จะได้ขยายรสชาติลิ้น ซึมรสชาติความแซ่บความนัวของกับข้าวมื้อนี้ครับ เดือดพอดีครับ ใส่ขี้เหล็กครับ คั่นน้ำต้มสองทีแล้วครับนี่เอาความขมออกครับ สีสันน่ากินมากครับผม แกงขี้เหล็กใส่หมูสับกับกากหมูครับ
ใบมันใส่
กับข้าวสูตรพื้นบ้านพื้นบ้าน
ค่อยเคี่ยวหายละ
ตามแนวอยากอยู่แบบอยากกิน
ใส่จักหน่อย
ตามแบบบ้านผมครับผม เติมน้ำลงไปครับ จะได้เอาไว้ซดครับ เวลาสุกแล้วจะได้
มีหางกะทิ
แซ่บนัวครับ
ใส่ส่วนพอแล้วกะทิ
ก็หางกะทิน้อยโพดครับก็เลยใส่น้ำเพิ่ม รอให้เดือดครับนี่ จะได้ปรุงรสชาติเครื่องปรุงต่ออีกรอบนึงครับก่อนจะได้อยู่ได้กินครับ
มาใส่อีก
เข้มข้นเข้มข้นครับ กลิ่นหอมมากครับผม พอดีครับจะได้ชิมรสชาติครับแซ่บนัวขนาดไหนครับ ฮ้อนครับต้องเป่าก่อน
หลายแล้วนะนี่แหละ รสตัวนี้บ่
ใส่ผงชูรสเพิ่มหน่อยนึง
เอา คน
ที่เค็มโผดหน่อยนึง เอาใส่ใบโหระพาครับอันนี้ ใส่เพิ่มอีกหน่อยนึง โหระพานะ ได้กลิ่นหอมแซ่บนัวย้อนใบโหระพาเลยจ้ะเข้ากันดีกับแกงขี้เหล็ก
มันเป็นยังไง
โอ้กลิ่นหอมใบโหระพานี่ น่ากินมากครับ ชิมอีกครับ
ยัง
คือแล้วครับ
ไหนดู
ใส่ผงนัวลงไปเพิ่มครับ เยี่ยมแล้วครับผม ชิมดูพอดีปะ รีบปรุงอะไรเพิ่ม
พอแล้ว
จะกินหอมใช้ได้น่ากินแล้วครับนี่ครับ
พอแล้วพอแล้วเอาปรุง
กับข้าวบ้านๆ
โอ้โอ้โอ้
โถงหม้อลงครับเตรียมอยู่เตรียมกิน นี่ก็ใบโหระพาสดเอาไว้กินสดๆเวลา
เอา ไปตักทานด้วยพอละอ่ะ
กินข้าวครับ กับข้าวพื้นบ้านมื้อนี้ครับผม ก่อนที่กินข้าวกินน้ำครับ ต้องล้างมือครับ ล้างมือกินช้อนกลาง เพื่อป้องกันโรคที่ระบาดในช่วงนี้ครับผม คือโรค โคโรนาครับ โอ้ กินไหนถ้าไปไหนไปเจอพบคนเยอะๆนี่ครับ ต้องมีเครื่อง แอลกอฮอล์ที่เป็นเครื่องผสมที่ว่าฉีดทำความสะอาดมือครับ จะต้องมีผ้าปิดปากครับ ตามข่าวสารที่บอกครับได้มาเพื่อรักษาความปลอดภัยครับ ไม่ให้โรคแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นครับผมก่อนกินอาหารทุกครั้งครับ ตอนนี้ได้กิน ชิมรสชาติออเดิร์ฟครับ นี่ตักราดหน้าเขาเลยครับ น้ำหลายๆครับ นี่ แซ่บนัวต้องมีน้ำครับ อาหารร้อนๆเฮ็ดเซ็ตใหม่ๆเลยครับ กลิ่นหอมมากครับผม นี่ครับ กินคู่กับใบโหระพาสดครับ เข้ากันมากครับ ตอนหมูครับนี่กากหมูครับ ตอนหมูสับครับ กินพร้อมน้ำกันเลยครับ อู้ฮ้อนพอดีครับใบโหระพาครับ ของแซ่บของนัวดีครับนี่ ยอดใหญ่ๆเลยครับ เยี่ยมครับผม สุดยอดครับ ของแซ่บของนัวครับ แกงขี้เหล็กแบบบ้านๆครับ นี่ แต่ใบขี้เหล็กก็เป็นสมุนไพรป้องกันโรค ตามสูตรโบราณนะครับ ที่เขามีบอกมาครับ ยอดใหญ่ๆเลยครับนี่หอมมากครับ ปลูกเองครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักนะครับ แซ่บนัวขนาดครับ กินแล้วนอนหลับอิ่มอยู่สบายครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนจะมีงานทำต่อไปครับผม สุดยอดครับ แกงขี้เหล็กแบบบ้านๆ ใส่หมูสับกับ กากหมูครับผม สวัสดีครับ